ค่ะสำหรับปีนี้นะคะโรงเรียนบ้านดอนขุนห้วยของเรานะคะ ก็ได้รับ การสนับสนุนนะคะ จากผู้ใหญ่ใจดีนะคะ มาตั้งซุ้มอาหารจำนวนมากเลยนะคะ เริ่มจากร้านแรกกันเลยค่ะ อันนี้นะคะเป็นเค้กจากร้านจิราพรค่ะซึ่งน่ากินมากๆเลยค่ะค่ะ ทางร้านจิราพรนะคะ ก็ได้ให้เค้กสนับสนุนมาจำนวน10 ปอนด์เลยค่ะ ต่อมานะคะ มาร้านที่สองนะคะ ร้านที่สองอันนี้นะคะ เป็นร้านของคุณครูสมฤทธิ์ภูประเทศนะคะ คุณครูสมฤทธิ์คะวันนี้ของเรามีอะไรบ้างคะ
มีเจลลี่ค่ะ มีน้ำเจลลี่เค้กค่ะ
ขออนุญาตชิมแทนเด็กอันนี้ท่านผอชิมแล้วนะคะต่อมาค่ะ
มีเจลลี่แล้วก็
ร้านที่สองนะคะจะ ร้านที่สองค่ะ มาทางด้านนี้เลยค่ะ ทางด้านนี้นะคะ จะได้รับการสนับสนุนนะคะ จากคุณวัชรีค่ะ เป็นขนมนะคะ ซึ่งมีจำนวนเยอะมากๆเลยน่าทานมากๆนะคะ ต่อมานะคะ เป็นไส้กรอกฟุตลองจากคุณหนูค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ คุณแม่น่ารักมากเลยนะคะ ต่อมาค่ะเป็นขนมค่ะ อันนี้เป็นเค้กแซนด์วิชใช่ไหมคะ อันนี้จากคุณ กรวิภาค่ะ อันนี้เป็นขนมนะคะ มาเลี้ยงเด็กๆนะคะ ซึ่งน่าทานมากๆเลย มีหลายลายมากเลยค่ะ อันนี้ทำเองใช่ไหมคะ สั่งมาน่ารักมากเลยค่ะ ขนมจากคุณแม่สวัสดีค่ะ อันนี้เป็นขนมแม่เปิดอันนี้นะคะ เป็นขนมเป็นไส้กรอกเป็นแซนด์วิชใช่ไหมคะ ไอติมยังไม่มา แล้วก็รอไอติมด้วยค่ะ มีไอติมด้วยนะคะ
ร้านนี้นะครับ อิ่มก่อนเพื่อนครับร้านเนี้ยคนเจ้าของร้านเนี่ยอิ่มก่อนเพื่อน
แม่ค้าอิ่มก่อนใช่ไหมคะ อิ่มแล้วใช่ไหม อันนี้เป็นข้าวเหนียวหมูปิ้งนะคะ จากผู้ปกครองของเราเหมือนกันนะคะ จากคุณศิวพรวงเพ็งค่ะ เป็นข้าวเหนียวหมูปิ้งนะคะน่าทานมากเลย ต่อมาอันนี้เป็นขนมค่ะ ขนมจากคุณบิวแม่น้องบิวสวัสดีค่ะ หลายอย่างมากเลย ขอบคุณมากๆนะคะ อันนี้ค่ะมานี้เลยค่ะ อันนี้เป็นแถวของทอดนะคะ มีไส้กรอกแล้วก็เป็นไฟค่ะ จากคุณเจี๊ยบค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราโยกมาทางด้านนี้สักนิดนึงค่ะ อันนี้นะคะ จากคุณครูสมหมายจันงามค่ะ เป็นไอศครีมใช่ไหมคะ ค่ะขอบคุณมากค่ะ คุณแม่น้องก้าวนะคะ มีลอดช่องนะคะ แล้วก็เป็น ไอศครีมนะคะ ต่อมาอันนี้เป็นขนมเค้กค่ะ จากทีมฟุตบอลอาวุโสนะคะบ้านดอนขุนห้วยค่ะ แล้วก็โอ้ยเยอะมากเลยค่ะ พูดไม่หมด <laughs> เยอะมากๆเลยนะคะ ก็จะมีก๋วยเตี๋ยวทางด้านนี้นะคะ เป็นก๋วยเตี๋ยวนะคะ จากผู้ช่วยอเนกสุขจำเริญนะคะ เป็นผู้ปกครองแล้วก็เป็นคณะกรรมการสถานศึกษาที่นี่ด้วยนะคะ มาทางด้านนี้นะคะ ก็จะเป็น อันนี้เป็นน้ำส้มเกล็ดหิมะค่ะ จากคุณอาจารย์อาทิตย์ขจรจิตค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นขนมนะคะ ของผู้ใหญ่นพพ นะคะ ผู้ใหญ่ศรีนะคะ เป็นขนมอันนี้เป็นอะไรคะเนี่ย
ข้าวเกรียบใบหม่อน
อ๋อ อันนี้เป็น
ลูกหม่อนลูกหม่อน
อ๋อ อันนี้เป็นข้าวเกรียบลูกหม่อนค่ะ เป็น อันนี้ข้าวเกรียบ ลูกหม่อนค่ะส่วนอันนี้ใบหม่อน อันนี้เป็นของขึ้นชื่อดอนขุนห้วยนะคะ น่ากินมากเลย อยากตอนนี้น่ากินไปหมดแล้ว อันนี้นะคะจะเป็นร้านของท่านผู้ปกครองนะคะ เป็นของพี่จันนะคะแล้วเป็นของทอดค่ะ เป็นไก่ทอดแล้วก็ เกี๊ยวทอดนะคะ Thank you อันนี้นะคะเป็นนมจาก ท่านผู้ใหญ่สมพิษนะคะ
นมไม่หมดอายุนะเนี่ยนมยังขาว
นมใช่ไหมคะอันนี้หมดอายุยังหมดอายุยัง
หมดอายุด้วยค่ะเปรี้ยวเปรี้ยว
เปรี้ยวมากเลยอันนี้หมดอายุหรือยัง อันนี้ มีน้ำจิตน้ำใจแล้วเกิน อันนี้นะคะ อุ้ยอันนี้ให้ด้วย อันนี้ได้แล้ว แล้วก็มีดินสอด้วยนะคะ แล้วก็อันนี้นะคะจาก ลุงออสนะคะ คุณประคองเพชรป้อมนะคะ เป็นของทอดแล้วก็ไก่ทอดค่ะ ต่อมาอันนี้จากป้ารังนะคะ เป็นคณะกรรมการสถานศึกษาที่นี่นะคะ เป็นขนมแล้วก็น้ำอัดลมค่ะ และร้านไฮไลท์ค่ะ ร้านสุดท้ายของเรานะคะ เป็นขนมเค้กทำมือค่ะ จาก ศิษย์เก่าของเรานะคะ น้องไม้น้องมิ้นนะคะเดี๋ยวคุณครูขอดูหน่อย อันนี้นะคะเป็นเค้กน่าทานมากๆ อันนี้เป็นฝีมือของทั้งสองคนนะคะ ซึ่ง เป็นนักเรียนทุนของเราด้วยนะคะ แล้วมาเป็นศิษย์เก่านะตอนนี้ค่ะ โชว์หน่อย เขินแล้วเขินแล้วหนึ่งโอเคค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นแรงสนับสนุนนะคะ จากผู้ปกครองแล้วก็ชุมชนนะคะ ใกล้ๆโรงเรียนของเราทางโรงเรียนบ้านดอนขุนห้วยเนี่ยก็ขอขอบพระคุณนะคะ ผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านที่มอบทั้งของขวัญแล้วก็ อาหารนะคะ ให้กับเด็กๆของเราค่ะ ในวันเด็กปีนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ